สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้านารีจะแนะนำวิธีการบรรจุข้าวเกรียบใส่แพ็คเกจตามที่เราต้องการนะคะ ทอดข้าวเกรียบเสร็จแล้วก็จะนำมาวางบนกระดาษซับมันแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นถุงนะคะที่จะเตรียมไว้สำหรับใส่ข้าวเกรียบค่ะ พอข้าวเกรียบเริ่มเย็นตัวลงก็ต้องรีบบรรจุใส่ถุงเลยนะคะ เพราะถ้าไม่รีบบรรจุถุง วางข้าวเกรียบไว้แบบนี้นานๆ จะทำให้ข้าวเกรียบกระทบกับความชื้นภายนอกนะคะ ทำให้ความกรอบของเขาจะลดลง และจะทำให้ข้าวเกรียบไม่อร่อยได้ค่ะ ถ้าไม่บรรจุใส่ถุงเล็กๆ พร้อมขายแบบนี้นะคะ ก็หาถุงใบใหญ่ๆมาใส่แล้วก็ปิดปากถุงให้สนิทเลยค่ะ น้านารีแพ็คข้าวเกรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้น้านารีทำออกมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ถุงที่น้านารีใช้จะเป็นถุงขนาด แปดคูณสิบสอง นะคะ น้านารีก็จะซื้อตัวแผ่นกระดาษแบบนี้นะคะ สำหรับเป็นหูหิ้วนะคะ เวลาลูกค้าเขาหยิบจับจะได้สะดวกค่ะ แต่สำหรับแพ็คเกจของของกินของที่เราจะนำมารับประทานนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ควรจะใช้ แม็กนะคะเขาเรียกว่าเข็มแม็กหรือว่าเข็มลวด เย็บแบบนี้นะคะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ อาจจะใช้เป็นเทปใสติดก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้แบบไหนก็เลือกตามสะดวกนะคะ ใครจะแนะนำแพ็คเกจอื่นๆที่บรรจุข้าวเกรียบก็สามารถแนะนำมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้านารีด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ